สวัสดีค่ะ ตามที่ YG Entertainment ได้แถลงการว่าสี่สาว BLACKPINK จะ comeback ในเดือนสิงหาคมนี้ โดยการเปิดตัวอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 หลังจากห่างหายไปจาก The Album นานเกือบ 2 ปีเต็ม ก็เรียกได้ว่าเมื่อทาง YG ได้ปล่อยทีเซอร์อัลบั้มชุดที่ 2 ของสาวๆออกมา ก็ได้รับความสนใจกันอย่างมากมายนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่วินาที แต่ก็ทำให้บลิงเนี่ยปลื้มปริ่มกันสุดๆ นอกจากอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ของสาวๆ จะชื่อว่า BRON PINK แล้ว YG ก็ยังมีการขิงแบบสุดๆ ว่าสาวๆ เนี่ยได้ถ่ายทำ MV เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมี 2 MV ด้วยกัน และพิเศษสุดๆ กับการถ่ายทำ MV ในครั้งนี้ ถือเป็น MV ที่มีต้นทุนการผลิตสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาติ YG อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนที่ทาง YG จะเผยต่อด้วยนะคะว่าสี่สาว BLACKPINK จะมีการทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกแน่นอนในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้แต่สิ่งที่ทำให้บลิงแตกตื่น คงไม่พ้นทีเซอร์ของอัลบั้ม BRON PINK ที่เรียกได้ว่าแค่ชื่ออัลบั้มก็ขนลุกกันแล้วนะคะ ชาวเน็ตมากมายต่างตั้งข้อสังเกตว่าในวันที่ LISA เนี่ยเธอได้ไปอ้อนโรเซ่ให้ทำอาหารให้เธอรับประทาน และทั้งสองมีการไลฟ์ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ LISA เนี่ยได้หลุดสปอยชื่ออัลบั้มของสาวๆมาด้วยว่า BRON PINK
난 더
No, you born to be Blackpink. Come on.
Yes. A black 뭐라고?
Blackpink.
A black pink?
Oh, Blackpink.
Yeah, 맞아, 맞아.
Yeah, I didn't say black.
맞아. 맞아.
ชาวเน็ตมากมายต่างชื่นชมในความน่ารักและเป็นธรรมชาติของ LISA ที่เผลอหลุดสปอยออกมา แต่ในตอนนั้นเนี่ยชาวเน็ตต่างไม่มีใครสนใจ และเมื่อทีเซอร์ได้ปล่อยออกมาเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้ว LISA เธอได้เผลอสปอยชื่ออัลบั้มออกมาให้บลิงได้ทราบกันตั้งนานแล้วนะคะ นอกจากนี้เมื่อบลิงได้ชมทีเซอร์ที่ถูกปล่อยออกมา ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น แต่บลิงทั่วโลกก็ต่างคาดเดาไปต่างๆนานา ถึงคอนเซปต์ในอัลบั้มชุดนี้ของสาวๆ BLACKPINK ชาวเน็ตมากมายต่างคาดเดาว่าทีเซอร์มาแบบมีเขี้ยวแหลมๆ สันนิษฐานได้ว่าเป็นแวมไพร์หรือไม่ก็ต้องเป็นงู โดยเมื่อเห็นหยดน้ำที่ไหลออกมาจากเขี้ยวและการกระจายไปทั่ว มีความคล้ายคลึงกับเลือดหากคอนเซปต์ในอัลบั้มชุดนี้เป็นแวมไพร์แต่ในขณะเดียวกันหยดน้ำที่ไหลออกมาจากเขี้ยวก็เปรียบเสมือนพิษงูเช่นกัน และชาวเน็ตก็ยังโยงไปถึงเมดูซ่า เทพีแห่งงูในยุคกรีกโบราณอีกด้วย เนื่องจากทีเซอร์ที่ปล่อยออกมามีความลึกลับ น่าตื่นเต้น และมีมนต์ขลัง เพียงแค่ YG ปล่อยทีเซอร์ของสาวๆ มาไม่กี่วินาที ก็ได้รับความสนใจจากบลิงทั่วโลก จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็วนอกจากนี้สิ่งที่ตามมารวดเร็วมากเช่นกัน นั่นคือข่าวลือถึงสี่สาว BLACKPINK ว่าพวกเธอจะได้เข้าร่วมงานเทศกาลดนตรี The Town Festival ในเดือนกันยายนปี 2023 ด้วยนะคะเพื่อนๆ โดยสื่อใหญ่ของบราซิลอย่าง B-Chart ได้รายงานเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ แต่แอดมินก็เชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูง เนื่องจากเมื่อฟังบีทเพลงที่ถูกปล่อยออกมา มีกลิ่นอายของแนวละตินอยู่ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นไปได้สูงทีเดียวที่ในครั้งนี้ YG จะงัดกลยุทธ์การตลาดออกมา โดยมุ่งเน้นบุกตลาดละติน เนื่องจากสาวๆ BLACKPINK ก็มีแฟนคลับมากมายทั่วโลกอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ